ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรนดอมค่ะ ในหัวข้อที่ว่าเขากับคุณจะได้คบกันไหมนะคะเอ่อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็สามารถดูในคลิปนี้ได้ค่ะ หรือความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เวียนวนกลับมานะคะ ก็สามารถมาดูมาหาคำตอบในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนคนคุยเนี่ยก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางค่ะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วางใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็กวางทาโร่นะคะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มาดูดวงความรักของคุณกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดวงความรักสถานการณ์ความรักแล้วก็มุมมองความรักในตอนนี้นะคะไพ่ใบแรกที่กวางเปิดได้ค่ะ เป็นไพ่เอ่อหนึ่งถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังมีเนี่ยอาจจะเป็นเพิ่งเริ่มคุยกันนะคะ เพิ่งทำความรู้จักกันก็เป็นไปได้หนึ่งถ้วยเนี่ยแสดงออกถึงความชอบด้วยนะณตอนนี้ค่ะ คุณมีความชอบเขามากๆเลย มีความแบบกำลังอินกับเขาเลยนะคะนะและในขณะนี้นะคะกวางมองว่าตัวเขาก็มีความอินกับคุณเช่นเดียวกันนะคะอืมต่อมาค่ะเป็นไพ่สองเหรียญนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบคาราคาซังค่ะเออบางคนเนี่ยอาจจะมีการเลิกลากันไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังคงตัดกันไม่ขาดนะยังวนเวียนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันก็ได้ค่ะ หรือความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุยกันมานานแล้วล่ะเอออาจจะสามเดือนอัพแล้วนะคะ แล้วก็ดูแล้วแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวติดต่อได้ เดี๋ยวติดต่อไม่ได้แบบนี้นะคะอ่าสองสองเหรียญไปแล้วนะคะ ตามด้วยสี่ดาบค่ะสี่ดาบก็หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้แล้วกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันค่ะสามดาบนะคะสี่ดาบสามดาบแล้วก็ห้าถ้วยฟางมองว่าในตอนนี้ค่ะ คุณอาจจะมีความกลัวเรื่องของความรักอืมกลัวความสัมพันธ์นะคะเอ่อความสัมพันธ์เนี้ยไม่ชัดเจนก็อาจจะเป็นเพราะคุณก็ได้นะที่ยังไม่อยากที่จะให้ใจอะไรเขามากนะคะเออดูแล้วไว้ท่าทีอะค่ะเขาก็เลยยังรู้สึกว่าเออคุณยังไม่คงคงยังไม่จริงจังหรอกมั้งก็เลยยังไม่ได้มีความชัดเจนก็ได้นะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่กวางออกมาจากไพ่ด้วยนะคะหรืออีกประเด็นนึงอะค่ะว่าตัวเราเนี่ยกลัวความรักเพราะว่าเอ่อก่อนหน้านี้ค่ะเราเคยเจ็บกับความรักมาก่อน เออ เจ็บแบบบาดลึกฝังใจเลยนะคะ สามดาบเนี่ย ในมุมมองของกวางนะ สามดาบเนี่ย เจ็บกว่าสิบดาบนะ สิบดาบคือเจ็บก็จริง เจ็บแล้วก็คือจบเลย เจ็บแล้วก็ตัด อืม มันก็คงมีแผลเป็นแหละ แต่คือสามดาบเนี่ยคือมันเจ็บลึกฝังใจ มันยังคงคิดอยู่ เออ ทั้งคิดทั้งแค้น อะไรแบบเนี้ยนะคะ เออ มันจะเป็นอารมณ์เนี้ยค่ะ สามดาบเห็นไหม เออ มันทิ่มแทงในหัวใจเลยนะคะ นะ ดังนั้นกวางคิดว่าสามดาบเนี่ยมันออกแนวทรมานกว่าค่ะ อืม นะ หรือว่า เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ที่กับคนที่คุณคุย คนที่คุณคุยอยู่นะคะ เขาอาจจะยังไม่ลืมเรื่องราวเก่าๆก็ได้ค่ะ อืม ที่ทำให้ไม่ชัดเจนเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ลืมแฟนเก่าหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ทำให้อันเนี้ยมันก็ยังคงไปอยู่แบบเรื่อยๆ เปื่อยๆนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ เอ่อ เป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ดูแล้วเขาคนนี้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ หรืออันนี้อาจจะสะท้อนถึงตัวคุณก็ได้ ว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆเลย แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย อ่อนแอเหลือเกิน <laughs> อ่อนแอเหลือเกินนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ ถ้าเรื่องอื่นนะ มาสิฉันตัดสินใจได้แบบโชะโชะเลย เออ นะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ สามถ้วยนะคะ คุณอาจจะเจอคนคนนี้นะคะ ผ่านทางปาร์ตี้ แบบไป after party ไปสังสรรค์กับครอบครัว ไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะได้เจอคนคนนี้ก็ได้นะคะ หรือความรักความสัมพันธ์ของครั้งครั้งเนี้ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย คุณไม่ได้อยากที่จะมีความรักแบบ ดูดดื่มแล้วอะ เออ ไม่อยากแบบเล่นๆดูดดื่ม อันนี้ไม่เอาละ ต้องการแบบจริงจัง จริงจังถึงขั้นแบบมีงานแต่งงานอะ เออ เออ แบบนั้นเลยนะ คือระยะยาวแบบนั้นเลย ไม่ได้คิดแบบช็อตสั้นๆ ไม่ได้คิดแบบช็อต by ช็อตนะ คือคิดข้ามช็อตไปเลยนะคะ เอามาต่อค่ะ แล้วก็ Temperance นะคะ Temperance เนี่ย เออเป็นชาวราศีธนูนะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้นะคะ การที่พวกคุณคุยกันเนี่ย ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน นานๆทีเจอหน้ากันทีครั้ง เดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้นะคะ อืม แล้วมันเป็นสัญญาณของอะไรรู้ไหม เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปค่ะ อืม นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ กวางอยากให้ระวังด้วยนะคะ การที่เขาไม่ชัดเจน เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเนี่ย เขาน่ะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่านะ ต้องไปเช็คให้ดีนะคะ ตามด้วยไพ่ Judgment ค่ะ แล้วก็ไพ่สามเหรียญค่ะ คนคนนี้ค่ะ เอ่อ การที่คุณรู้จักกันเนี่ย ก็อาจจะผ่านทางตัวกลางค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ กวางคิดว่า ถ้าคุณเลิกลากันไป ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันในช่วงนี้ด้วยนะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ที่พ่อแง่แม่เออพ่อแง่แม่งอน เออ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป แล้วตอนนี้เขาหายไปอยู่ เดี๋ยวเขากลับมาคุยค่ะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาคุยค่ะ อืม รอก่อน อืม นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าความคิดนะคะ ความคิดความอ่านที่เขามีต่อคุณนะคะ แล้วก็มีต่อความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ มีต่อความสัมพันธ์เนี่ยหมายถึงว่าเขาจริงจังหรือเปล่านะคะ อ่า ขอดูหน่อยค่ะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมเนอะของใครก็ได้ anybody เนอะอ่ะต่อมาค่ะ เป็นไพ่แปดถ้วยค่ะ อืม ตามด้วย หกถ้วย นะ แล้วก็ Magician แปดถ้วยขึ้นมากวางมองว่าเหมือนตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ติดต่อกับคุณหรือเปล่า อืม แล้วเขามีความคิดถึงกับคุณนะ แล้วก็ Queen of Wands ค่ะ แล้วก็ The Fool ค่ะ ถามว่ามุมมองความรักความสัมพันธ์ของเขาอะนะคะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ ค่อนข้างกะล่อนนิดนึงอะ เออ ค่อนข้างกะล่อนเจ้าชู้นะคะ แล้วก็มีความกลัวในเรื่องของความรักเหมือนกัน เออ บางที บางทีอาจจะไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะที่มีความกลัวเนอะ เออ ตัวเขาก็กลัวเช่นเดียวกันค่ะ เขากลัวความรักเหมือนกันนะ มีไพ่ The Fool ขึ้นมา อืม ดังนั้นเนี่ยค่ะ การแสดงออกของเขาอ่ะ มันจะมีความทีเล่นทีจริง เออ นะ พอเวลาห่างไปก็เหมือนแบบมันเฉยเมยมากๆเลยเนอะ เออ เหมือนมันแบบ ไม่สามารถมา มาติดมาต่อได้แล้วอะ เออ แต่พอเวลาเขากลับมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นะคะ แล้วกลับมาก็อินกับเราเหมือนเดิม เราก็เอ้ย หล่อนเป็นอะไรอะ แกเป็นอะไรเนี่ย ทำไมเดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป แล้วเวลาไปเนี่ยคือแกหายไปเลยนะ พอกลับมาแกอินมากขนาดนี้ เออ มันดูแปลกนะ เออ เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยที่กำลังเจอเนี่ยเป็นแบบนี้เลยค่ะ อืม ณ ตอนเนี้ยถ้าเขาห่างไปนะ เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงแทบใจจะขาด จริงๆ คิดถึงมาก อยากกลับมาหา อยากมาพูดคุยนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าตัวคุณนั้นน่ะเข้าใจเขามากๆเลยค่ะ เออ เพราะเขารู้ว่าคุณนั้นน่ะ ยังไงดีอะ ให้โอกาสเขาเสมอแล้วกัน ให้โอกาสเขาเสมอนะ เออ เป็นห่วงเป็นใยเขาที่สุดนะคะ เขารู้ว่าคุณนั้นมีความรู้สึกให้เขาจริงๆ และความรู้สึกของคุณนั้นเป็นความรู้สึกที่ มันจริงอะ เออ มันแท้อะ เออ คุณชอบเขาคือ คือชอบ คือเราไม่ได้แต่งเติมเลย คือรักก็คือรักเลยอะค่ะ แต่ของเขาเนี่ยมันดิ้นได้ เออ ดิ้นได้ยังไง ปากเนี่ยอาจจะพูดว่า เออ รักเธอนะ จะจริงจังกับเธอนะ แต่เขาไม่แสดงออกสักทีอะค่ะ เออ มันเหมือนรักเราไม่ลงทุนอะ รักเราไม่ทำอะ ถ้ารักเราไม่ทำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่มีอะไรอะนะคะ เออ มันก็ไม่สามารถที่จะโชว์หรือแสดงว่าเขารักเราจริงๆ มีแค่คำพูด นะคะ เออ แล้วก็จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เขายังมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วมั่นใจในตัวเอง ดูแล้วไม่แคร์เขาหรอก เออ หรือเปล่า คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า เออ นะคะ นี่ไพ่ คุณคงทำแต่งานแหละ คุณคงไม่ใส่ใจเขาหรอก เออ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือในมุมมองเขาคิด กวางไม่รู้ว่าเขาหลอกตัวเองหรือเปล่านะ มันมีไพ่เดอะฟูลขึ้นมา กวางคิดว่าเขาจะมีความหลอกตัวเองด้วยนิดนึง คืออารมณ์คิดเองอะ เออ ไม่ใช่คิดมากนะ มัน มัน มันต่างจากคำว่าคิดมากนะ คือคิดไปเอง คือคิดเอง เออเอง อย่างเงี้ยค่ะ อืม นะ อันนี้คือมุมมองความรักของเขา และอีกอย่างหนึ่งที่กวางจะเสริมนิดนึงค่ะ ว่าเขาอะ ยังไม่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะ ไอ้ไพ่เจ้าปัญหาอยู่นี่เลย เออ เขายังไม่แบบจริงจัง เขายังแบบว่า ไปเรื่อยๆ เปื่อยๆ นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาตอบปัญหาของคลิปนี้นะคะ ว่าเขาจะ คบกับเราไหม เรากับเขาเนี่ยจะได้คบกันไหม อืม เวลามาดูดวงกับกวางนะคะ กวางขอแค่สอง สองอย่างเท่านั้นเอง ข้อมูลขอแค่สองอย่างคือชื่อคุณ แล้วก็ชื่อเขาค่ะ เออ ชื่อเขาเป็นชื่อเล่นก็ได้ ไม่ต้องชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ ชื่อเล่นก็ได้ อืม กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าคุณกับเขาจะได้คบกันไหมนะคะ อ่า สิบถ้วย อันเนี้ย คือมองข้ามช็อตไปเลยนะ คือมองแบบไกลๆเลยนะ เออ นะ ว่าคุณกับเขาจะได้คบกันไหมนะ เออ ลืมบอกไพ่ สิบถ้วยนะคะ สี่ถ้วยค่ะ สองดาบนะคะ แล้วก็หกดาบค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะจ๊ะ ปวดข้อมือ แล้วก็อัศวินถือดาบค่ะ ถามว่าจะได้คบกันไหม กวางคิดว่า อืม ยังนะ เออ ยังนะ อันนี้ต้องแบบแซดนิดนึงอ่ะ อืม นะ แต่ก็ต้องเข้าใจเนอะว่าอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อีกอย่างกวางก็ไม่ได้มีข้อมูลของทุกๆคนที่เข้ามาดูด้วยใช่ไหมคะ ต้องใช้ข้อมูลของทุกๆคน แล้วก็ประกอบในการดูดวงเนาะ ดังนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้ เออ อะไรที่ในคลิปเนี้ยที่บอกว่าดี เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้เพื่ออะไร เก็บไว้เพื่อเป็นแรงใจค่ะ เป็นแรงผลักดันเนอะ ให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันสามารถไปต่อได้ข้างหน้า เออ เราอย่าเพิ่งแบบท้อแท้แล้วหดหู่ ถ้าฟังแล้วหดหู่ กวางคิดว่าปิดคลิปดีกว่า <laughs> นะคะ อ่ะ ถามว่าได้คบกันไหม กวางคิดว่ายังไม่ได้คบกันค่ะ เพราะว่าการที่คุยกันไปเนื่องๆตอนนี้นะคะ มันยังมีความไม่เข้าใจกันอยู่เลยนะ มันยังมีความแบบว่า เออแบบ เดี๋ยวติดเดี๋ยวต่อเนี่ย เดี๋ยวขาดเดี๋ยวหายอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะ อืม นะ แล้วก็คุยอะไรกันก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างไม่พูดในสิ่งที่คิด อืม มันก็จะมีความตึงๆนิดนึง ไม่รู้จะไปทางไหนดีเลยค่ะ เออ นะ ถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยก้าวไปข้างหน้า จะต้องพูดในสิ่งที่คิด เออ พูดในเรื่องของความรู้สึกอะค่ะ อืม ไม่ต้องแบบฟอร์มมาก เออ อย่าฟอร์มเยอะนะคะ พูดไปเลยค่ะ ว่าเรารู้สึกอะไร ถ้าณตอนนี้ยังไม่ถามเขาในเรื่องของความรู้สึกหรือความชัดเจนถามเขาไปเลยค่ะ นะ เราจะได้ตั้งตัวถูกว่าเราจะเอายังไง ว่าเราจะไปต่อดีหรือว่าเราจะพอแค่นี้ ใช่ไหมคะ เออ เราอย่าปล่อยให้มันแบบ เออ ระเหยลอยชาย ยิ่งแบบรู้ตัวเท่าไหร่ ยิ่งรู้ตัวเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าเรารู้ตัวว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่ได้ มันไปไม่รอด โอเค เราได้ตัดเลยใช่ไหมคะ ตัดเลย เราก็ไปหาคนข้างหน้าค่ะ เออ เดินไปหาคนข้างหน้าเลยนะ อืม แล้วก็ความคิดของคุณเนี่ยค่ะ ความคิดของคุณน่ะ มุมมองความรักของคุณน่ะ มองระยะยาวถึงขนาดแบบแต่งงานมีลูกมีครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยคนคนนี้ยังไม่ได้มองถึงขนาดนั้น เขามองแค่ช็อตสั้นๆ ว่าวันนี้คือเอาตัวรอดนะ วันนี้คือโอเคนะ วันนี้คือสบายนะ เออ เขาไม่ได้มองไปช็อตไกลๆเลยอะค่ะ อืม ดังนั้นคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนดู ถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้ เราก็มองก็ช็อต by ช็อตเหมือนเขาเนี่ยแหละค่ะ มองแค่เนี้ย เออ มีความสุข ตักตวงความสุขไว้เยอะๆนะคะ อืม แล้วเราก็ความรักเนี่ยต้องเผื่อใจด้วยนะ มันไม่ใช่กวางจะพูดแค่ในคลิปนี้นะ กวางจึงกวางพูดทุกคลิปแล้วก็พูดกับทุกคน ความรักยังไงเราก็ต้องเผื่อใจด้วย เผื่อใจเอามาให้กับตัวเองบ้างนะคะ ไปทุ่มเทเขาหมดมันไม่ได้เนอะ อืม อ่ะ เดี๋ยวกวางขอไพ่แนะนำนะคะ ไพ่แนะนำ อ๋อ ไม่ใช่ไพ่แนะนำสิ กวางลืม ต้องเป็นความรู้สึกของเขา กวางขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะ จะได้เป็นการตัดสินใจให้ถูกต้อง ไพ่สองถ้วยนะคะ อืม แล้วก็เก้าดาบนะคะ แล้วก็ Queen of Cups ค่ะ สี่เหรียญ อ่ะ เข้าใจละ ตรงประเด็นมากเลย แล้วก็สองไม้ค่ะ อืม ถามว่าเขารักไหม ในคลิปนี้กวางตอบได้เลยค่ะว่าเขารัก มีทั้งสองถ้วยนะคะ มีทั้ง Queen of Cups เขารักแน่นอน เออ เขารู้ตัวว่าคุณนั้นน่ะเหมาะสมกับเขานะคะ อืม เขารัก แต่สิ่งที่เขาไม่สามารถให้ได้ก็คือสถานะว่า <laughs> สิ่งที่เขาให้ไม่ได้ก็คือสถานะนั่นเอง อย่ากดดันเขา เขาไม่ชอบความกดดันค่ะ เขาไม่ชอบความกดดัน เขาไม่ต้องการมองอะไรที่มันไกลๆเกินไป เขาไม่ชอบค่ะ ถ้ายิ่งแบบกดดันพยายามเข้ามาใกล้ชิดเขามาก เข้ามาพื้นที่ของเขามากเกินไป เขาจะเถิบห่างออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 อีกนะคะ อืม เนี่ยไพ่สี่เหรียญมาบอกอะค่ะว่าตัวเขาเนี่ยยังคงหวงความโสดอยู่ ยังอยากอยู่คนเดียวอยู่ แต่ถามว่ารักไหมก็รักอะ เออ ก็รักอะ เออ จริงๆ มันก็กวางคิดว่าก็คงมีแหละคนแบบนี้ก็รักแหละ แต่ว่าก็ยังไม่ได้อยากที่จะเป็นอะไรกัน เขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมในเรื่องของเงินทองก็ได้ ในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ เออ ให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ อืม อ่ะ อย่างน้อยก็มีอะไรให้ชื่นใจเนาะ เออ งั้นสุดท้ายกวางขอเปิดไพ่ข้อความให้นะคะ สักครู่นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ว่าเขานั้นมีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ กวางขอหนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากกอดคุณไว้แน่นๆ แล้วก็บอกว่า อย่าคิดมากนะ เราอ่ะมีเธอแค่คนเดียว อีกใบหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากสูญเสียอิสรภาพที่เราที่เขาอ่ะมีอยู่ณตอนนี้ อืม ก็เหมือนที่กวางบอกอะค่ะ ว่าณตอนนี้เขาหวงความโสดอยู่ค่ะ ไม่รู้จะหวงไว้ทำไมเนาะ อืม อ่ะ หวงแล้วก็ยังจะมา มาแบบทีเล่นทีจริงกับเราอีกเนาะ เดี๋ยวเอาหนังกระติกดีดซะเลย <laughs> เอาอีกใบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ใดๆจากคุณนะคะ เออ อ่า ใบสุดท้ายเด้อ เขาบอกว่าเขาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่า อืม ต่างคนต่างเป็นคนที่ใช่ของกันและกันหรือยัง ถ้าหล่อนไม่เรียนรู้กัน ถ้าหล่อนไม่แบบพูดคุยไม่เปิดใจกันอ่ะ มันจะรู้ไหม เออ มันก็ไม่รู้ใช่ไหม เออ แล้วนี่จะอินอะไรเนี่ย เออ จะอินอะไร อ่ะ อันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับชาวธาตุลมค่ะ กุม มิถุน แล้วก็ตุลนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจองคิวเข้ามาได้นะคะ กวางขอแค่ชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขานะคะ ถ้าอยากมาดู จริงๆอ่ะ กวางไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอา เอ่อ รูปก็ได้ วันเดือนปีเกิดก็ไม่ต้องก็ได้ เพราะบางคนเนี่ยไม่สบาย ไม่ ไม่สบายใจที่จะให้ ดังนั้นกวางก็เลย เออ ตัดไปเลยแล้วกัน ไม่เอาตรงนี้ เอาขอแค่ชื่อ แล้วขอ เออ ขอแค่ชื่อคุณกับชื่อเขาก็พอนะคะ อ่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อน กดไลค์และกดติดตามกวางด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ